คนกำลังกินยังมาถ่ายอยู่แหม่
กะ สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่เขียวสิพามาเที่ยวตลาดค่ำๆเด้อครับมื้อนี้
คนมาอยู่ตัว
กะ ถ้ามาเบิ่งเด้อครับ
คนก็มาเรื่อยอยู่ฝากเก็บ
พ่อเขียวสิพาไปเบิ่งตลาดแลงประชารัฐบ้านบ่อพานหมู่ที่เจ็ดครับกะ ไปเบิ่งเนาะครับ ของสะอ้อนก็ขายดีครับ
ไก่เบิดแล้วล่ะจ้า
เหลือส้ม
เหลือแต่ส้มกับลาบน้อยหนึง
ส้มกับลาบน้อยหนึ่งนะ
เป็นหยังกะเบิดละจ้า
ครับกะ เดี๋ยวพ่อใหญ่เขียวสิพาเบิ่งตอนแลงๆค่ำๆนี่แหละครับ ครับมันนี่ก็ข้าวทอด เพิ่นเอิ้นข้าวพองบ่ยาย ฮะ ข้าวแตน ข้าวแตนว่าติ โอ้นี่ครับเพิ่นก็ขายดีอยู่ดอกนี่เหลือบ่หลายครับพี่น้อง ก็ ก็ค่ำแล้วเนาะก็ใกล้สิหมดแล้วครับพุ่นโอ้ย ขอซีมอีกแหน่ได้ยาย
แม่ไปตีของเพิ่นดู
ร้านนี้ก็ร้านยายนางบ้านบ่อพานหมู่ที่สิบสามล่ะครับ เป็นไรยาย ก็ได้ขายอยู่ตัว
ก็ได้ขายอยู่
อืม อ๋อตัวตัวมันมาเนาะครับนี่ก็ขาหมูของป้านางลุงดำล่ะครับ ครับ สมบ่ใกล้หมดแล้วล่ะครับเหลือบ่หลาย
ขายดีขายดีเลย
ขายดีขายดีหมดเบิ่งเพิ่นนะเพิ่นนับเงิน นี่ก็ร้านขายปลา โอ้สมหม้อยังแน่อยู่ตัวอยู่อยู่หันครับยังอยู่ในตู้เย็นแก้วพอดีปานใดก็เลย
ได้เหลือ
ปล่อยยำทีละหน่วย
จ้า
ก็เดี๋ยวสมยามใดก็จังนั้นดอกโอ้ปลาหุ่นครับ
เนี่ยมื้อนี้เงียบๆเด้อ ว่าจะพากันเก็บแล้วล่ะ
โอเค นี่ก็สิค่ำแล้วเนาะจ้ะ
มันเงียบโพด
จ้ะก็ นั่นอยู่ครับ อ่ากระป๋องมันก็กำลังดูดน้ำอยู่พุ่น
ก็กำลังกินน้ำกินในอยู่ขายล่า
ครับ ขายล่าหลายหมดน่ะ
หลายกะล่า
ครับ อันนี้ก็เป็นร้านของยายตาตัวนะ ขายบักพริกขาย โอ้พริกเอามาสอบหนึ่งเหลือสาม จาน อ่าขายดีเนาะยาย
จับขายดี
ครับ เก็บตกตอนแรงๆครับ แม่ค้าพ่อค้า ครับ ครับ นี่ก็สิแม่นน้อง สาววนเหรอเบิ่งแล้วก็ได้ นั่น ขายดีครับเพิ่นว่า
ขายดิบขายดีหมดแล้วหมดแล้วไก่ก็ยังซ้ำนี่
มี ไก่ก็ยังซ้ำนี่พอได้จงกินแลงครับ อ่อนครับก็เป็นจังไดน้อได้ขายดีบ่น้อแม่ค้า พอได้ขายอยู่เด้เนาะ เออ
บ่ได้เศร้าตีนเศร้าเมื่อไรแมงวัน
บ่ได้เซาตีนเลยแม่แมงวันก็มาตอนค่ำๆนี่ละ มันทอดก็ เพิ่นก็เหลือบ่หลายดอกในหม้อแล้วก็ได้ว่า
สลัดก็เบิดแล้วค่ะ
จ้ะ
ก็พอได้ขาย
โอ้สายบัวมาจากหนองเจ้าของบ่
แม่น
อ่า ได้แกงใส่ปลาคอน้อยดีเนาะ
แกงใส่ปลาพุ่นน่ะปลาก็อยู่ริมพุ่นละหลายโพด
เออ ครับครับ
เหลือเท่านี้แหละทำแล้ว
ผักสดๆก็บ่เหลือหลายดอก
แม่น
เอิ้น แม่ค้าก็ใส่บ้านบ่พานนี่ล่ะหมู่เจ็ดครับ โซนนี้ก็เป็นโซนผักก็เหลือบ่หลายครับเพิ่นขายดีครับ เพิ่น ผักบักพริกบักพาย โอ้ ครับ แม่ค้าก็เพิ่นกำลังสิทยอยไปแล้วครับ ว่าเศษผักเอาทิ้งไว้ถ่ายได้ไหมคะ ครับ ขอ เศษผักไว้ให้เป็ดน้อยดอก ครับอ๋อเที่ยวออกจากวางจากข้าว ครับนี่ครับเจ้าของเงินไปใส่วะเนี่ยเลี้ยหน่อยๆนะมันขายดีครับมื้อนี้ ครับ ครับผักกะ นั่นครับเรื่องตลาดแลง โอ้กุ้งก็ขายดีอยู่ตัวนี้ ครับ
เออ
โอ้ตัวใหญ่
ดงแดงบ่มาได้ขาย
จานละร้อย
คันบ่มีที่ประจำบ่มีที่เด้บ่มีหม้องลงเลย
นี่เป็นไต้บ้านบ่ผ่าน หมาล่าล่าหมา ครับ
ฉันเป็นคนมาคะแนน
ล่าล่าหมาหมาล่า
คะแนน
อ้อมา มาถ่ายแต่ตอนยามมันบ่งามแล้วแหม
นี่ละขายดีๆ นั่น ฮอทดอกก็เหลือสาม
คนสิท้ายตอนนั้นเบิด
ลูกชิ้นก็นั่น นี่ละเอาตอนนั้นเหมือนล่ะแม่ค้าก็ไต้บ้านบ่ผ่านล่ะนี่ผู้มาซื้อก็มีแต่หน้าตาบ้านบ่ผ่าน
บอกไปซื้อบักแข้งไปยิงขากินกับปน
ครับกับโซนนี้ก็ไทบ้านบ่ผ่านเหมือนกัน
เอามาใส่น้ำมันเป็นไขมัน
ครับ ตลาด ไหว้เราละเบิ่งแล้วว่าได้ ครับ เอาเบิ่ง น้ำ ร้อนๆมากินน้ำเย็นๆ โอ้ปลาแดกเป็นตะบองแซ่บเป็นตะไปหมกแซ่บเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเอาไปนั่นปลาแดกมีหลายรุ่นครับ ปลา ปลาแดกแม่ค้าปลาแดกแม่ค้าปลา บองได้หมดล่ะ ครับ ก็ แรงๆเนาะครับเนาะ โลละหกสิบบาท ตัวน้อยก็โลละหกสิบสิแม่ค้า สิโอ้ เพิ่นสิขายแต่ตอนอยู่บ่
ทั้งน้ำทั้งตอน
อืม มาตลาดแลงตลาด ค่ำๆครับนี่เพิ่นขายกบ ขายปลา
ให้พ่อไล่ออกไป
ใกล้สิหมดแล้วล่ะ
ครับ
พ่อค้าเพิ่นก็มันก็ค่ำแล้ว
ไล่ออกไป มื้อนี้ขายดีอยู่
ขายดี
ครับครับมื้อนี้ขายดีคนหลายอยู่มื้อนี้
ครับเหลือเท่านี้ล่ะเอามา
ครับ
หลายกะละมังอยู่ปลาก็ได้กบก็ได้ครับ
จักสิเอาหยังบ่มีแนวสิเอาเลย
ครับครับ
ครับ
นั่นน่ะเดี๋ยวปลานิ่นสดมาหา
เอาปลานิ่นสดดินดองๆเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวปลานิ่นสดมานำนัดรุ่น
ครับนี่ครับ เป็นปลาดุก ครับ
ครับ
นี่ก็กบเนาะ
เราปลาเคลื่อนไม่กินน้ำ
โอ้ กบมา นี่ก็ปลาที่แช่แล้วแดดเดียวก็มีครับ ครับ ก็ได้ได้เบิ่งได้นั่นแล้วก็มาซื้อเด้อ
ไล่ออกไปให้พี่น้องมาหลายๆนัดรุ่น
ปะ ปะหันนา ปะหันนาก็มาอีกคือเก่าล่ะเพิ่นว่าสิเอาปลานิ่นสดพุ่นละมาดินเดียวๆอยู่ ต้น
โอ้ยอย่ามาสดของฝาเบื้องหน้าได้ ไล่สด
ของ ไอ้ผมครับกะ เสื้อผ้า โตงามดอกพี่น้องครับ
หนูออกหนูออกโรงเรียนเลือกขายยามแลง
ขายดีล่ะ
หลายบ่มาถ่าย
เอาตอนนี้ละนะโอ้สิบบาทมามาเอาเด้อบ้านนาแล้วก็มาคือเก่าล่ะแม่ค้าก็แต่บ้านบ่พานล่ะนั่น บ่ฟัก
อายวะ
บ่อายดอก นี่ล่ะจะน้อยก็นั่นดอกครับ ร้านค้าใหญ่นี่เนาะ ยายนี่ยายนอ
ยายนี่
เออ ครับ กะพามาตอนค่ำๆนี่แหละครับ กันบ่ค่ำกะ มาค่ำๆ ครับโอ้อาจารย์เพิ่นมาใจตลาด เออ
ไฟมันอาจจะมีแค่นี้นำ
อันนี้มันบ่หุงมาสิฮะ
มันมาหน่อยๆ
เออ เออ มาหน่อยครับ
โอ้ยเนาะ
ครับ กะ ครับกะกำแล้วเนาะคลิปนี้กะ
แน่นอน
คุยเกี่ยวกับ ขอปิดคลิปขอฝากนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ของอีสานเมืองเซิง Channel ครับกะ สวัสดีครับ